เอา ต้องอยู่ดิ แต้มแรกมาแล้วครับ เต็มคำ ไม่ได้เอาอะไรมาใส่ด้วย ไป ถือเดินขึ้นฝั่งไปดีกว่า โคราชา S2 นะครับผม มาแล้วแต้มแรกน้ำท่วมนะครับเนี่ย ตีตามร่องแท็กร่องรอยรถไถรถอะไรพวกนี้ครับ ได้ผลแต้มแรกของเช้านี้ครับผม โคราชา S2 ครับ ใช้ได้เลยทีเดียวโอเคเดี๋ยวลุยต่อครับผมวันนี้อากาศดีมากเลยนะ ครึ้มๆ <coughs> เดี๋ยวลุยต่อครับ สุดยอดมากครับโคราชา S2 โอเคครับลุยต่อครับ ค่อยๆเคาะค่อยๆลากเรื่อยๆนะครับ ตีปลาช่อนนา ตีกบยาง
ปลานานี้น้ำเข้าแค่หน่อยเดียวเองนะ
แต้มที่สอง สายสวย ตีเคาะไปเคาะมาครับ ได้เรื่องเลย แต่ปัญหาตอนนี้ก็คืออยู่ในน้ำ <laughs> แต้มที่สองครับ เดี๋ยว gripper ไม่ได้มาเนี่ย <coughs> นี่ครับ แต้มที่สองนะครับผมกับปลานาน้ำท่วมนะ เข้าสู่ฤดูกาลปลานาน้ำท่วมกบยางโคลชา S2 ก็ยังใช้ได้ผลดีนะครับผม นี่ เต็มคำเลยครับ เต็มเงี้ยงไป S2 สีเหลืองนะครับผม ใสสวยเลยครับ โอเค อยู่ในน้ำครับต้องรีบเก็บปลา เดี๋ยวมันจะหลุดเดี๋ยวมันจะหลุด เดี๋ยวมันจะหลุดเดี๋ยวมันจะหลุด ตามร่องแท็กตามร่องแท็ก
ตกแล้วนะ
อะไร
ไม่ตกแล้ว
<coughs> แต้มที่สามครับผม โอ้โหปลาช่อนนา ไซส์อ้วนๆเลยครับ นะก็แบ่งๆผมมั่งเถอะ นะขนไปวันเป็นกำมังอ่ะ
มังที่ไหนปลา10 กว่าตัว
<laughs> นี่ครับ โคลชา S2 นะปลาช่อนนา อุ้ยตัวอ้วนดีจริงๆครับ ตีตามร่องแท็กร่องรอยรถเกี่ยวข้าวนะครับผม ปลามันก็จะขึ้นคลองฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองนะครับ แล้วมันจะมีช่องมันน่าจะมีช่องออกมาอะไรประมาณนี้ครับเป็นธรรมดาครับ ปลาช่อนมันก็จะไปทุกที่ของมันอยู่แล้ว โอเค โคราชา S2 สีเหลืองตัวเดียวเลยนะครับวันนี้ผมขอใช้เป็นสีเหลืองตัวเดียวนะ นี่ ลุยต่อครับผมแต้มที่3โคราชา S2 อยู่ไหม <laughs> อยู่ครับ ว้า ตัวไซส์เล็กๆนะครับผม ลองตีดูครับมันเป็นนาข้างทางนะ โคราชา S2 นะครับผม สีเหลืองตัวเดิม ไซส์ป๊อกๆครับ ไซส์ทำเค็มขอเก็บนะครับผม โอเคฝากไว้ด้วยครับผม ช่อนนาน้ำท่วมปี65โคราชา S2 ยังใช้ได้ผลดีครับผม สุดยอดมากครับ ลุยต่อลุยต่อ อ้วนตับ เอา ลมค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงนะฮะ ปลาช่อนนาครับปากอ่าวน้ำไหลออกนะตรงนี้ ลมแรงมากๆเลยฮะ เสียงลมอาจจะ ดังนิดนึงนะครับ กบยาง S2 นะครับผม ช่อนไซส์สวยๆเลยโอเคฝากไว้ด้วยครับผมโคราชา S2 สีเหลืองตัวเดิมนะโอเคครับผมลุยต่อครับ สุดยอดมากครับผม